แรกนะคะ เชื่อมต่อได้เลย
เอ
ช่วงกลางคืนจะมียามดูแลความปลอดภัยให้ค่ะตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าก็จะเดินอยู่ด้านนอกนะคะ หากต้องการความช่วยเหลือต้องการถ่านเพิ่มรั่วแก๊สหมดแจ้งได้เลยเขาจะนั่งประจำอยู่ที่โรงรถนะคะ
ค่ะ
อาหารสั่ง foodpanda ได้ Grab ได้ เซเว่นเดลิเวอรี่ได้ค่ะ
ค่ะ
มีใครสูบบุหรี่ไหมคะ
มีค่ะ
ใครสูบ
สูบบุหรี่
ต้องถามก่อนว่าใครสูบ
แจ้งเผื่อเลยเนาะ
พี่ต้นอ่ะ
ไม่เพราะนี่สูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่มี
ไม่ ไฟฟ้าครับไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าไฟฟ้าไม่มีไม่มี
โอเค
ไฟฟ้าทั้งนั้น
สรุปคือไม่มี
เผื่อไว้ละกันคือถ้าหากว่ามีก็คือสูบได้เฉพาะโต๊ะด้านหน้ากับโต๊ะหน้าโรงรถเท่านั้นนะ
อ๋อ
อ่า
คะ ห้ามสูบในบ้านห้องนอนห้องน้ำปรับ สามพัน บาทต่อจุดนะคะ
ค่ะ
สระว่ายน้ำเป็นสระน้ำเกลือค่ะ ไฟสระจะติดที่หกโมงเย็นดับที่สี่ทุ่มนะคะ ไฟรั้วโรงรถดับเที่ยงคืน จะตั้งไว้อัตโนมัติค่ะ สระน้ำเกลือตอนนี้คือเราใส่คลอรีนเพิ่มช่วยฆ่าเชื้อนะคะ ชั้นล่างมีแอร์ค่ะ วิธีเปิดแอร์ เปิดด้านนี้ครับลูก
เอ็มนั้นลูกเอ็มเอ็มนั้น
ประตูด้านนู้น ให้หมุนสวิตช์มาที่ on กดปุ่มสีเขียวนะคะ แล้วก็ใช้รีโมทสีขาวค่ะ เปิดปิดปรับอุณหภูมิแอร์ที่หน้าประตูนะคะ
อืม
ทีวีเป็น True Vision ค่ะ ในส่วนของห้องครัวค่ะ
เอ็มเอ็ม
ในตู้เย็นก็จะมีน้ำไว้ให้สองขวดนะคะ
ตกิกุเตติตุ
แล้วก็อุปกรณ์ครัวค่ะ หม้อกระทะจานชามช้อนจะอยู่ในลิ้นชักนะคะ
จันโดน
ช้อนจานชามจะเซตไว้ที่สิบ คุณลูกค้านับก่อนใช้ได้เลยนะคะ ว่าตรงตามที่ก๊อฟแจ้งไหม ถ้าไม่ตรงแจ้งวันนี้เลย เพราะเวลาเช็คเอาท์แม่บ้านจะมาตรวจนับอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สองสี่หกแปดสิบ
ค่ะ เพราะบางทีคุณลูกค้าพามาเองด้วยมันจะปนกัน
อ๋อไม่พาอะไรมาเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> นับก่อนได้เลย
<laughs>
ไม่พามานี่
แล้วก็เตาตัวนี้นะคะ เตาไฟฟ้า วิธีใช้ก็คือวางหม้อวางกระทะก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปรับหมุน มันถึงจะทำงาน
อ๋อ
เตาอบไมโครเวฟค่ะ อุปกรณ์จานชามทุกอย่างใช้แล้วช่วยล้างให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
กาแฟชุดนี้ทานฟรีค่ะ กาแฟสดบองคาเฟ่ แคปซูลละยี่สิบบาท ใช้กับเครื่องตัวนี้ค่ะ เสียบปลั๊กดึงด้านหลังเติมน้ำนะคะ ยกฝาขึ้น แคปซูลใส่ค่ะ ไม่ต้องเปิดฝา ไม่ต้องเจาะ กดปิด เลือกระดับน้ำได้เลย แก้วจะอยู่ในตู้นะคะ เซตละสิบเหมือนกัน แก้วกาแฟ แก้วเบียร์ แก้วน้ำดื่ม ถัดไปค่ะ ราวตากผ้าจะอยู่ด้านนอกห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้เป็นห้องซักรีดค่ะ มีเครื่องซักผ้าเตารีดโต๊ะรีดผ้าให้ ผ้าเช็ดตัวสีน้ำเงินเซ็ตไว้แปดผืนนะคะ คุณลูกค้าใช้สำหรับลงสระหรือออกไปทะเลได้เลยค่ะ
ค่ะ
เตาบาร์บีคิวอยู่ด้านนอกพร้อมถ่านนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ในห้องเก็บของจะมีเสื่อสองผืนกระเป๋ากันน้ำสองใบชายหาดหนึ่งใบค่ะ แล้วก็เชิญ
จากนี้ไปชายหาดไกลไหมคะ
สี่กิโลค่ะ
อ๋อค่ะ
ขับรถประมาณหกนาที เชิญด้านบนเลยค่ะ
มองเลย
ดูห้องนอน
พอกิน
ผมไม่ดูแล้วนะ
แล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะ
ผมดูแล้วผมนอนแล้ว หลังหลังนี้
พี่พี่ต้องสองห้องเลยเข้า
ห้องนอนด้านบนมีสามห้องนอนค่ะ ห้องแรกซ้ายมือเป็น master bedroom
ก็ก็จองห้องเล็กนะก็จองห้องเล็กนะ
มีทีวีมีห้องน้ำ
ไม่รู้แล้วเราได้แล้ว
ก็จองห้องเล็กนะ
อ่างอาบน้ำระเบียง
นอน master ค่ะนอน master
นอนเรานอน master เรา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 ตั้งบอก
เรานอน
เรา
อย่ากระโดดจากระเบียงลงสระนะคะ
master
อุ้ยไม่กล้าหรอกครับ
แล้วก็อีกสองห้องนอนค่ะใช้ห้องน้ำด้วยกัน
หืม นี่เป็นอ๋อ
ทุกห้องจะมีไดร์เป่าผมให้นะคะ
ก็คือถ้าจะเข้ามาเราทำให้เลยเตียงไว้นอนมีซ่องเตียง
อ๋ออันนี้ห้องสองเตียงก็นี่ไงก็ยุ้ยกับต้นห้องนี้
ใช่ ใช่เรานึกว่าน้องแก้มน้องอะไรด้วยไงเลยจองที่นี่ให้โดยเฉพาะเลย
กระซ้อนนอนห้องนอนกับห้องกับพี่ปูไหมอ่ะ
เวลาเช็คเอาท์คือ สิบเอ็ดโมงนะคะ ประมาณ สิบครึ่ง สิบสี่สิบห้า แม่บ้านจะเข้ามากดกริ่งเรียก
เราได้ห้อง master เราได้อ่างแช่น้ำโอ้ยความสุข
ใช่ให้ดี
เรายึดแล้ว
ยกยกไปนั้นเนาะตักรีบ
ชอบพื้นแบบนี้
ชอบพื้นแบบไหนอ่ะ
ชอบพื้นแบบมันน้ำยามันดูไม่สกปรก
มีปลัดน้ำมั้ง
พี่มีอะไรก็ใช้เด็กหนูก็ได้ค่ะ
เออตาย
เอาเธอเร็วๆมาช่วยยกหน่อยเดี๋ยวให้ทิป
ไม่มันยกเก้าอี้นะ
มีเรื่องอย่างนี้ไก่ยาวตัวเลย
เออ ตีเรื่องยกเก้าอี้ไง
ก็ไม่น่ากินเอาเอง
อยากรู้ว่า
ไม่เวลาฝนตกจะได้ลบไหน ตู้มันมีที่นั่งนั่งไง เออนี่ไม่มันลมอยู่เก๋ละ
เร็วคนขับรถเราเองนี่เร็ว
เร็วสิน้อง
นี่ใช่ไหม
ๆค่ะ
น้องยกเร็วๆสิ
ชักช้า
น้องกระจายน้องแต่เล่าอย่างเดียว
มันมาเอาละ
น้องห่วงเหล้าอย่างเดียวเลยน้อง
เอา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 เก้าอี้ด้วย
น้องห่วงแต่เหล้าเลย
อันนี้สามคนนี้คือเด็กเอ็นที่เราจ้างมานะคะ
เด็กฝึกงาน
เด็กเอ็นนะคะ
เด็กเอ็นค่ะ